วันนี้ด่างมาสายครับ มาดู มาดู โอ้ย ด่าง <laughs> มาอีกแล้ว มะด่างมาแล้ว มึง มาฮอดก็มานอนเลยเนาะ มะด่างเอ้ย มาแต่ตอนไหนก็บ่ฮู้นะคะ โอ้ ท่านอนเพิ่นแหม ก็นอนท่านั้นลูก ฮะ มาแต่ตอนไหนมะด่าง กินข้าวแล้วบ่ ฮะ มะด่างกินข้าวหรือยัง เสาร์อาทิตย์เพิ่นสิมาประจำนะ เพิ่นฮู้ว่าพ่อนบมาเนาะ มาหาพ่อนบบ่ จันทร์ฮอดศุกร์ บางมื้อก็มา บางมื้อก็บ่มาเด้อ มันฮู้ว่าบ่ใคร่ให้ข้าวมันกินเนาะ แม่นบ่ด่าง ขี้คร้านหาข้าวให้กินเว้ย <laughs> เอาซึ เบิ่งท่านอนเพิ่น เศร้าแท้ เศร้าแท้ มะด่าง มะด่างหมาใคร สิเขียนป้ายห้อยคอไปหาเจ้าของอยู่เด้อ วันนี้เก็บค่าโครงไก่ 35 บาท <laughs> วันนี้เก็บค่าปิ้งตับ ไม้ละ 10 บาท <laughs> แม่นบ่ด่าง ให้เจ้าของเอาเงินห้อยคอมาเนาะ ห้อยคอใส่ถุงมัดคอมา เอ้า ปลอกคอมันหายไปไสวะ บางมื้อก็เห็นใส่ปลอกคอมาอยู่ บางมื้อก็บ่เห็น ปลอกคอมันก็อันน้อยๆ ดอก ใช่ไหมด่าง มะด่าง จั่งสิเขียนจดหมายน้อยไปถามชื่อว่าหมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนาะ จะได้เอิ้นมันถืกเนาะ มาบ้านนี้ก็เอิ้นแต่มะด่าง มะด่างแหละ เอิ้นบางเทื่อมันก็หัน บางเทื่อมันก็บ่หันเนาะ มันบ่แม่นชื่อมัน แต่มันก็แบบเหมือนกับมันจำอยู่ว่ามาบ้านนี้มันจะชื่อมะด่าง มะด่างหมาใคร อยากนอนเด้นั่นน่ะ มันไปเที่ยวหยังมา เที่ยวหมอลำบ่มื้อคืนนี่ มีหมอลำบ่ เที่ยวบ้านงานได้นี่เนาะ พุ้นน่ะ มาฮอดเฮาก็มานอนอยู่ มันแล่นไปหาพ่ออยู่ข้างหลังบ้านแล้วเด้อ พ่อตัดหญ้าอยู่ มันแล่นกลับมา มื้อนี้บ่มีกับข้าวให้กินเด้อ มื้อนี้นึ่งมัน เฮาสิกินนึ่งมันบ่ คลุกน้ำตาล ถอนหายใจอีกต่างหาก ห่วย ถามว่าสิกินมันบ่ ถอนหายใจว่าจั่งใดหมา <laughs> ถอนหายใจว่าหมานี่ <laughs> บ่อยากกินมันติลูก อยากกินหมูบ่ อยากกินหมู อยากกินเนื้อ อยากกินไก่ครับผม เอา นอนซะ บ่กวนดอกซั้น